สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้แม่มาเที่ยวหา ยายดาสวัสดีได้ไหม
สวัสดีแล้ว
สวัสดี <laughs> มื้อนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ กินส้มตำกับแม่ โรยก่อน
ผัก
โรยบักกะทิน ยายดาวแกะบักกะทินมาจากไอ้บางปะกงค่ะพี่น้อง อะ เบิ่งเด้อ กับข้าวเฮามีหยังเด้ ข้าวเช้า ยายหิวข้าวแล้วล่ะ
เพิ่งมาฮอดก็เลยหิวข้าว กินข้าวเดียวติดมืออีกแล้วเด้อ
แซ่บเด้อพี่น้องค่ะ เจ้าประจำ อันนี้ผักมาจากบางกงเด้อจ้า ผักละยังครับ ตับเสพนี่ ให้มากินตับ ไหนยัง กินเลย มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ Saymai กินข้าวกับยายดาวสองคนเด้อค่ะ 10 โมงแล้วล่ะ เพิ่งได้กินข้าว รอแม่อยู่ นั่งรอแม่อยู่
เนี่ยไม่ติดมือแน่ ใส่ถุงละ
ลืมซื้อข้าวใหม่ร้านนั้น ที่เขาบอกใหญ่อะ พี่น้อง วักส้มตำก่อน
นี่ไลฟ์สดเหรอ
บ่
อ๋อ ถ่ายวิดีโอ เพื่อผักบุ้งแล้วเป็นแซ่บจัง ยอดน้อยๆ แตกใหม่
บ่
เอาเม็ดหวานๆ ให้ ยอดสั้นแต่ว่าอ่อนๆ แต่มันยังเนี่ย
เส้นขนมจีน แซ่บบ่ใหญ่ กินไล่เด้อส้มตำ นี่ไง แม่ว่าอยากกิน
มันแซ่บคือบ้านแม่บ่เนี่ย บ้านแม่
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
เด็ด
น่าซื้อกินอยู่ อันแซ่บอยู่
อันนี้หน่อไม้เด็ด
ตับปิ้งพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก ไม้ละ 10 บาท ปลาหยังเกาะ ปลาคิโก้ดิ
ปลาคอทะเลนะ ปลาช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเล
แซ่บ มันแซ่บ แม่มักมาซื้อกินตรงนี้เนาะ
บอก น้ำค่ะพี่น้องค่ะ ขออภัยคนบ่กินดิบเด้อ หยิบเอาเลยคุณแม่ พ่อค้าใส่ยาสนี เงือผสมพ่อค้ารออะ
เออ
พ่อค้า
เลยครับบอก
พ่อค้า แต่
อาหารเมียเพิ่นเด้
บ่ พี่สาวเพิ่น น้อยกินแต่ตำซ้าเพิ่นนี่ล่ะ แกตำซ้าแซ่บ ถ้าน้อยตำ ถ้าน้อยกินนะ เพิ่นอีฮูว่าน้อยกินรสจัด
บอกตำให้ลูกสาวกิน ตำแบบลูกสาวเนี่ย
เพิ่นก็ยังเว้าอยู่แต่ละว่าลูกสาวกินรสจัดเผ็ดคัก แกก็เลยมาห้ามน้อย น้อยก็เลยบอกเอารสกลางๆ พี่น้องอะ คนมักกินเผ็ด ถ้าคนบ่กินเผ็ด
ย่านไม่เผ็ด ห้าม
พี่น้องขา ข้างบ้านเขาสร้างสรรค์กันเด้อ มีเสียงเด้อจักหน่อยเด้อ
ข้าวกล้องก็เบิ่งดิโตนดังเลย มาจ้า กินส้มตำนำกันเด้อ เนี่ย แซ่บๆ นำกันเนี่ย
แซ่บค่ะ
มันบ่ยาวไปเลยเนาะ
บ่ยาว น้อยลงคลิปยาว เอาไปเลย เป็นธรรมชาติ
เนี่ยอ่อนจัง ผัดบ่ เดี๋ยวแมลงผัดน้ำมันกินนี่ เก็บมาหลายเติบก่อน
เอาละค่ะพี่น้องคะ ขอไปกินข้าวกับแม่ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า